นักดนตรีโมโหนะคะไม่ได้รางวัลนะหยุดเลยนะ
มันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างในชีวิตของพวกเรา จ๋าอะไรนะคะ ขอสกาเลเก้เลยนะ
โอ้โห
เฮ้ยนี่มันตัวอะไร
หน้าตาพี่ก็ไม่น่าขอสกาเลยเนาะ
อะ
หน้าตาไม่น่าขอสกาเลย
หน้าตาพี่น่าจะขอโบลัสสีดำ
ไม่ใช่
อ๋อสกาเลเก้เดี๋ยวจัดให้แล้วกันตามคำขู่ขึ้นมานะคะ
คำขอนะ
อ๋อเหรอ ขอเลยดนตรีหนูยังไม่มาเลยแม่
อ่ะขอมาก็จัดให้นะ หา คันหูได้คันแน่ๆค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวสักครู่นะคะพอดีดนตรีเรามาตัดไปสักครู่หนึ่ง
อะไรนะ อะไรเช็ดแล้วทิ้ง เช็ดแล้วทิ้ง
เช็ดเช็ดเช็ดแล้วทิ้งเงี้ยเหรอ
เอาไม่ทิ้ง
จ้า
โอเคเดี๋ยวจัดให้นะ
อะไรคะ ข้างบนดีกว่าไหมข้างล่างมัน
โอเค
มาเลยเดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะคะขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะต้องขอไปด้วยกับพวกเราทีมงานของต้นตระกูลไทยมิวสิกนะคะ
ไม่เช้าเราก็ไม่กลับเหมือนกันนะคะ
พี่อยู่ไหวหนูก็อยู่ได้อ่ะ
อะไรนะคะ
ใครกลับก่อนให้เมียมีชู้เลยสำหรับผู้ชายนะ
ขอจับมือใช่ไหมคะพี่ขอจับมือใช่ไหม
ฮะ
ขอทองหน่อยได้ไหม
นี่แค่จับขาหน้าอย่างเดียว
ขอทองได้ไหม ขอลูก
ขอเอาไปทำลูก จ้าโอ้โหเจียวกันใหญ่เลย
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้
ค่อยๆแหย่นะคะเดี๋ยวมันจะแตกใส่หน้าเอาน้ำนมนะ
จ้า โอเคครับผม
พวกมึงไม่ได้ไว้ตัวเลยนะเนี่ย เวลากูจะไม่ใส่กันเลยเอ้าโอเคครับพี่ โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ใส่ ดูเลือกคนใส่ซะด้วยนะ โอ้โหล้นล้นอีนี่ล้นล้นนะ
อะไรร้อนนะ
เพลงหนูไม่พอมึงตอแหลต่างหาก โอเคครับผมช่วงนี้สนุกกันต่อเลยทีเดียวครับ
อาจารย์ให้คันหูเลย
เดี๋ยวนะลูกนะแม่ทำงานสักครู่หนึ่งนะลูกนะ
เฮ้ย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 
อ่ะขอมาฉันเองนะจ๊ะ
นี่แค่เพิ่งโอยเดียวนะ คันหูไม่รู้เป็นอะไรอะเอาสำรวยมาแย่ก็ไม่หาย
สามี
คันอยู่ข้างในคันหูนี้ที่ใดคนลุกทุกที
อาบน้ำสระหัวน้ำของเขา
ยังไงคะ
อโนก็เอาแตงกวาปั่นอย่างดีนะ
โอ้โห
ตากจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมาจี้จ้าเดือที คันทุกที คนลุก
ช่วยกันเกาห แล้ว
โอ้ย โอ้ย
อันนี้ยกมือยกไม้เหมือนจะช่วยเกาเลย
โอ้ย โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
ฮะ
เขาจะช่วยเกาเลย กำลังจะเสียวเลย
เฮ้เฮ้อ่ะ คันหูไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเอาสำรวยมาแย่ก็ไม่หายคันจริงอ่ะคันอยู่ข้างในคันหูน้อยที่ไรขนลุกทุกที
พี่จะหายาให้หนูหน่อยอะไม่งั้นต้องคอยคันยิกยิกอยู่อย่างเนี้ย
คันยังไงวะ
ตอนเป็นเด็กไม่เคยคันสักที พอมาที่เนี้ยได้ไม่กี่นาที หูก็มีอาการ เอาแบบนี้ อีก อีก อ่ะ เดี๋ยว อย่าอ่ะอ่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
คันหู ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเอาเสาไฟมาแย่ก็ไม่หาย
ใหญ่
คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูนี้ที่ใดอะคนลุกทุกที
หากใครรักษาให้หายได้อะจะเอาท่าไหนหนูจ่ายทันทีนะ จะกินจะเชื่อมค่ะของดี
เฮ้เฮ้
จะลองให้ฉีดยาสัก5-6 ที
ยังไงคะ
ถ้าของพี่ดีหูนี้คงหายคัน
อะขอเอวคนคันหูนะ
โอ๊ย
เฮ้เฮ้
ลดลงมาเหลือ5 บาทแล้วอะ
เหลือ5 บาทแล้วจาก10 บาท
5 บาทแล้วนะ
คันหู ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเอาเสาไฟมาแย่ก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูน้อยที่ไรขนลุกทุกทีอ้าว
พี่จะหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยอีโมจิอยู่อย่างเงี้ยนะ ตอนเด็กๆไม่เคย
คนญี่ปุ่นเนี่ย
สักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่2 นาที
แล้วไงคะ
หูน้อยก็มี อาการ อ๋อ เอาแบบนี้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คันหูไม่รู้เป็นอะไรแต่น้อยไปเลย
แดน เซอร์
มาแย่ก็ไม่หาย คันจริงอะคันอยู่ข้างในคันหูนี้ที่ไรขนลุกทุกทีอ้าว จะเอาท่าไหนจะทำให้อยากโย จะกินจะฉีดขอให้เป็นยาดี จะลองให้พี่ฉีดยาสัก5-6 ทีให้ยาพี่ดิ หู ไปไป เฮ้ย ไว้ขวา ผู้หญิงชวนเข้าห้อง
อะไรนะ
ผู้หญิงตัวใหญ่ชวนเข้าห้อง
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะ เจ็บใจแทบพัง ยามคนรักมีคนใหม่ มองตรงไหนก็ลำบากยามใจแพ้ เอาความไว้ใจไปใช้บ่ถูกทาง ทนให้ทุกอย่างดูเสียงเปลี่ยนแปลง คนมาแย่งก็บ่อาย คนหลายใจก็บ่แพ้ วันนกชักดาว
หัวใจครับ
จำเป็นว่าแน่นครับแค่น้องบ่งอว่าใครจะช้ำ คิดดีเป็นกองเป็นการตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จำเป็นว่าแพ้กันก็บ่หันสงสารกันบ้างบ่นอ รอ รอรอเมื่อใดนอสิรู้ตอนกันเมื่อใดนอสิรู้ตอนกันขอบคุณค่ะ ผมทำเราไม่เป็นต้องขออภัยด้วยนะคะ ใจเมื่อใด
เชื่อใจเมื่อใด
อย่าไว้ใจทางอย่านิ่งวางใจแฟนเชื่อใจเมื่อใดเชื่อใจเมื่อใด อย่าไว้ใจทางอย่านิ่งวางใจแฟนอย่านะอย่านะอย่าวางใจ ดีแค่ไหนก็ไว้ใจ บ่ได้ดอก ต้องบอกหัวใจไว้เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบด้วยนะคะ คนอื่นเล่าไม่เป็นต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ตกลงเขาให้เหล้าดื่มแล้วเอาแก้วมาลองอะไรวะ
เอาแก้วมาลองเฉย ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทีเดียวเป็นนักร้องด้วยนะ
โอ้ย
ที่เขาเอาไว้ จ้าโอ้ยหมดละใจคือคนที่ใจฉันรัก
แม่เจ้าดอกกุหลาบปักระวังหนามนะเว้ย
อยากคนรักมีคนใหม่ มองตรงไหนก็ลำบากยังใจแพ้ ขอบคุณค่ะ บอกมีคำว่าพอ จำเป็นว่าแน่แค่คำว่าหันสงสารกันบ้างบ่นอ รอรอรอเมื่อใดนอสิรู้ตนกันเมื่อใดนอสิรู้ตนกัน ใจเมื่อใดถึงใจเมื่อใดกันนะอย่าไว้ใจใคร
ใจทางจะได้วางใจแฟนถึงใจไม่ได้เฉยใจไม่ได้เฉยใจไม่ได้กับน้องอย่าไว้ใจทางจะได้วางใจแฟนอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจดีแค่ไหนก็ไว้ใจก็ได้เด้อ
ทำไมคะ
ผมกับพวกน้องไว้เด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการด้วย อ้าว น่ากลัวนะเนี่ยผู้หญิงคนนี้
อะไร
ให้แล้วขอคืนด้วย
เฮ้ย ดอกไม้ขาวมาสักดอกนะฮะ
ใจ ไว้ใจเธอ
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่แล้วเก้นะเนี่ย
แม่พิเศษเสไปเล่นเลยฮะ เฮ้ย โอ้โหคนนี้รำเก่งนะ
เราเป็นคนอีสานเลย แต่ แต่แต่แต่
ขอมาจัดให้เจ้า
แต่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  แต่แต่
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไรอ่ะ บางคนฟังแล้วมันก็ไม่เข้าใจ เพราะไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
ยังไงคะ
เพราะบางคนแล้วเขาก็เรียกเล็กซี่
อะไรเก
เพราะบางคนแล้วเขาก็เรียกสกา
สกา
กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเล็กซี่ ยกจะไม่เกรงใจกูเลย ใส่ตรงไหนอย่างตรงนั้นลูกนะ
โอ้โหยัดกันเข้าไป ยัดกันเลยแต่พี่ขายยากุหลาบเสียบนานๆเดี๋ยวเป็นแผล พรุ่งนี้เรามีงานเช้า
บางคนทำไมจึงต้องใส่หมวก
หัวล้านไง
มาใส่แล้วมันดูดีตรงไหน เพราะบางคนแล้วหน้าตาก็ไม่ให้เอาก็ใส่ไว้แล้วให้มันดูสกา
สกา
เพื่อนผมแล้วเขาก็ปักเพชรครับ
เฮ้เฮ้
นี่ผมก็บอกว่ามันเท่ตรงไหน ทั้งยังไม่พอแพ้ยังกลัวภรรยาเขาบอกว่าด้านไหนกลัวเมียกันทุกคนเลยกลัวเมียกันใครไม่กลัวเมียเสียงเลยแล้ว
โอ้โหพระเจ้าดี แต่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 
แสดงว่ากลัวเมียทุกคนเลย
แต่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  โอ้โห ข้างหลังสุดยอดเลย
ผมมันก็เริ่มสับสน
ยังไงคะ
ความคิดช่างผมเขาก็คิดไม่เข้าใจ ต้องงงว่าผมจะเล่นอะไรครับ
เล่นอะไร
แล้วต้องงงว่าผมจะเล่นอะไร เล่นใกล้ใช่ไหมหรือว่าสกา
เอากระโดดมาเร็ว เฮ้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 
ขอบคุณครับนี่เขาบอกผู้ชายชอบผู้ชาย
ขออนุญาตวางพวงมาลัยก่อนแล้วกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้า